ที่อำเภอสารภี ฟ้าร้องคลืนๆค่ะเพื่อนๆ วันคืนนี้คงตกหนัก ชอบ เก็บผ้าห่มลูกก่อน ชอบฝนตก ลูกๆจะได้น้ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เมื่อเช้ามืดก็ตกนิดเดียวค่ะ เมื่อเช้ามืดไม่ตกมาก อุ๊ย ลืมไปค่ะ <laughs> ได้แล้วค่ะ อยู่ใต้บันไดตัวหนึ่ง สร้อยทองอยู่ใต้บันได <laughs> เมื่อเช้าทองขาวอยู่ในหลุมนู่นค่ะ <laughs> นี่ค่ะสร้อยทองเขาจะอยู่ใต้บันได ตรงโน้นก็มี โอ้ยเขาอยู่กันหลายที่หน้าประตูนั่นอีก อยู่กันไปทั่ว เนาะ วันวันหนึ่งหนูย้าย นิสัยเหมือนแม่เลย <laughs> เมื่อเช้าลูกเพื่อนลูกมาหัวเราะ ก็แม่เพิ่งย้าย เห็นนั่นแหละทำกางมุ้งให้ เอาไม้ไผ่มากางมุ้งให้ ใช่ แม่ย้ายอีกแล้ว <laughs> มานอนเฝ้าฝ้าก็ติดใจก็เลยนอนข้างนอกนี่เลย เลยทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในนี้หมด แต่มุ้งยังไม่ค่อยสำเร็จดีค่ะ จะซื้อไม้ไผ่ จะซื้อไม้ไผ่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนลูกมาช่วย มาทำกางมุ้งดีๆ แล้วก็กางผ้าม่านให้ดีๆ <laughs> <laughs> ซื้อไม้ไผ่ไว้สัก 5-6 เล่ม คงตกแน่คืนนี้ค่ะ เสียงฟ้าร้องทางลำพูนนั่นนะคะ อากาศเย็น สุมไฟให้ สุมไฟยุงแล้วค่ะ สุมไฟยุงให้ลูกแล้วไปดูสิ ว่าติดหรือเปล่า กว่าจะประจำที่ได้ก็มืด <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ วันอังคารน้องสาวกับน้องเขยก็กลับจากสิงห์บุรีละ เขาอยู่ข้างนอกนะคะ <laughs> อ้าวติดแล้วค่ะ ถ่านติดแล้วค่ะ นี่ หอมละ หอมมะกรูดละ นี่ค่ะ อ่ะ ใส่ให้อีกลูกหนึ่ง วันก่อนไปซื้อมาได้3ถุง 30 บาท ถุงละ10 บาท ของเราไม่ร่วง ของเรานี่ต้องรอให้ร่วง โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บางทีหนูนินเขาก็มาอยู่มุมนี้ค่ะ <laughs> มาอยู่มุมนี้ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย มืดฝน